ต่อไปด่านสุดท้ายครับผมด่านบอสแล้ว
俺の名はビア。よろしくな。
อันนี้น่าจะเป็นวาว่าขับหุ่นหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Ready
俺を楽しませてくれるといいがな。
Warning ใช่เลยวาว่าขับหุ่น มาเลย สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคส เกมจัง TV โอเคก็กลับมาอีกครั้งกับเกม ROCKMAN X DiVE Offline ครับผม โอเค หลังจากเขาที่แล้วไปด่านที่ฐานทัพอากาศนะผมจาก เอ็กซ์ สี่ นะผม อันนี้มากันต่อนะกับด่านห้านะกับสนามบินนะก็ของ X แรกนะผม ด่านของ A A Eagle น่ะ ตอม Eagle นั่นแหละนั่นแหละ โอเค มา ไปกันต่อเลย ย่อยแรกนะผม
ようプレイヤー、
โอเค
しっかり頼むな。
ตัวที่ ใช้นะผมก็คือ บีย่านะ แต่เป็น skin ของไอ
さあ、本気でいくぜ。ようプレイヤー、
ซีโร่ X แรกนะผม โอเคส่วนนี้ใช้ดาบ
しっかり頼むな。
ดาบ Z Saber Z Saber ระดับ S นะผม อันนี้เป็น mod นะ ส่วนบัตเตอร์ก็ ไอ้บัตเตอร์ไอ้นี่แหละจากไอ้ X แรกกันแหละ First Armor แหละ สองอันนี้คือ mod นะ อาวุธนะ โอเค ไปเลย มา ready
ニコ、指示を頼む。
มา อืม มาเลย ฮ่าฮ่าอืม skill มันโหดอยู่แล้ว บีย่า บีย่านี่ skin ซีโร่เออ อืมก็ชูโอเค มาบนนี้ อุ้ย ชูโอเค เก็บนี่ก่อน มาทางนี้ น่าจะทางนี้แหละ ชิดชิด ฮ่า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 ตรงนี้ไม่มีอะไร เพราะใช้ชิปนี่แหละ ใช้ชิปบียานี่แหละ มันถึงจะอย่างนี้แหละ โอเค Stage clear ย่อยแรก โอเค ย่อยที่สองครับผม
ようプレイヤー、しっかり頼むな。
Ready
リコ、指示を頼む。
มา จะอีชิ มาเปลี่ยนบัตเตอร์มั่ง รู้สึกกูจะมาผิด อ่าถูกแล้วดีกว่าไอ้เหี้ย อืม ยูชู อืม เออ ชิชิ อือ ฮึบ แม่งอย่างโกงเลย <laughs> ชิบิยาเออระดับ เอส เอส เนี่ย อย่างนี้แหละเนี่ย เยี่ยมแม่งเพิ่มเพิ่มเรื่องอีกสามหมื่นกว่านะ โอเคต่อไปย่อยสามครับผม
俺の名はビア、よろしくな。
Ready
俺を楽しませてくれるといいがな。
เด็ดชิ มา เออ มา อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง รีบไป ค่อยๆก็ได้ค่อยๆโอเคเจอบอสรองแล้ว อันนี้น่าจะมี สองตัว ไปเลยอันแรก โอ้โห อืม เมื่อกี้ one shot เนี่ย <laughs> one shot one kill โอเค ต่อไปย่อยสี่ครับผม
俺の名はビア。よろしくな。
Ready
俺を楽しませてくれるといいがな。
ครับ โอเค น่าจะขึ้นมานี่ แม่งตามหมดเลย ชู เออ ชู อืม ฮ่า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  โอเค คือบนนี้ อืม ไปเสยไป อืม ยูชู ฮ่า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  อืม แม่งเขี้ยตก โอ้ตกอีกรอบ แม่งดิดเลือดดีเลือดยังไม่ค่อยลดมาก โอเค เพราะบีย่ามันโกงอยู่แล้ว skill มันโกงอยู่แล้วบีย่า ต่อไปย่อยที่ห้าครับผม
ようプレイヤー、しっかり頼むな。
Ready
俺を楽しませてくれるといいがな。
เพิ่มความเร็วสักหน่อย ชู ฮึบพะอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นอะไรตรงนี้แหละ เดี๋ยวเก็บรูปม่วงสีม่วงหน่อย ขึ้นบนนี้ป่าวะ โอเคน่าจะไม่ใช่น่าจะอีกทางหนึ่ง ชู สู้ อืม ฮ่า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  เออ โอเคไปต่อ แม่งวงแหวนนี่ยังโกงเนี่ยเออ อืม อือเยี่ยม เคสเตทเคลียร์ ต่อไปด่านสุดท้ายครับผมด่านบอสแล้ว
俺の名はビア。よろしくな。
อันนี้น่าจะเป็นวาว่าขับหุ่นหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Ready
俺を楽しませてくれるといいがな。
Warning ใช่เลยวาว่าขับหุ่น มาเลย one shot one kill นะ one shot นะผม เออ เยี่ยม one shot one kill ครับผม เยี่ยม stage clear
任務完了
มินยุคันโย
だな。
ทึบ นี่ โอเค level up พอดีนะผม โอเคนะผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกริ่งครับผมโอเคไป ละ